สวัสดีครับ
สาม
พบกับเราครับช่องทรายทอง FAMILY ครับ วันนี้มารับหญ้าครับวันนี้จาก
สวัสดีครับ ย่าของ
คุณพี่
พี่แหม่มบอก
ของคุณพี่แหม่มนะครับผม44 มัดนะครับผม วันนี้เรามาเอาอยู่ที่ซุ้มเขียวเลยครับ
อืม
ดูตอนนี้
10แล้ว
ซุ้มเขียวกำลังไล่ครับตอนนี้ วันนี้ไม่ได้ฝ่าน้ำท่วมมานะครับวัน
วิ่งอ้อม
นี้อ้อมมา
อ้อมไป ทุกคน
อ้อมมาทางชุมพลใช่ไหมครับพ่อ
ขอบคุณพี่แหม่มมากนะครับผม
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะครับผม โอ้ได้มา ครึ่งคันรถเลยนะครับนี่ โอ้แล้วก็มีกล้วยนะครับ แล้วก็อ้อยนะครับผม นี่ครับอ้อยนะครับ หญ้านี่ก็เป็นของ คุณ พี่แหม่มนะครับผม44 มัดนะครับแล้วก็ หญ้าเพิ่มเติมอีกของแม่แม่ FC ใจดีนะครับ ฮะ ของ FC พี่บัวบานนะครับ เพิ่มให้มาอีก เกือบ40 มัดนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยโอ้ ได้หญ้ามาเยอะเลยครับแล้วก็เป็นน้ำมะพร้าวนะครับผม น้ำมะพร้าวหวานๆนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ คุณแม่ FC ใจดีใจบุญนะครับผม เอาสายทองให้คุยขอบคุณแม่ๆหน่อยแล้ว
น้องสายทองกินก่อนนะ เริ่มหิวมากเลยนะคะ ป้อนก่อนเลยป้อนก่อน
กำลังหิวเลย
มันหิวมากเลยนะคะ
โอ้หิวมากหิวมาก
ป้อนก่อนนะ
ให้หนูหน่อยไม่ให้หนูหน่อยนะ
คุณพ่อเขาเรียกย่าอะไรคุณพ่อ
นี้เลยแอบแซบเลย
คิดถึงคิดถึงพ่อคิดถึงพ่อ
คิดถึงพ่อก็คิดถึง หิวยาก็หิวนะคะ
คิดถึงพ่อแล้วนี่
ไปแอบแซบเลยพี่เจย
เอา
ได้แล้วไปแอบแซบแล้ว
แอบเสียบอันนี้นะแอบเสียบเอง บอกเลยบัดนี้
มาแล้วมานะ คุณแม่มา
ขอบคุณ FC หน่อยนะคุณพ่อมา
ขอบคุณค่ะยังขอบคุณครับ ขอบคุณจ้า ฮะ เขียวยาอยู่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะยัง
ขอบคุณยังขอบคุณยัง
หืม หืม
ขอบคุณยัง
เคี้ยวหญ้าอยู่พี่เกียวเลย อะไรเคี้ยวโอ้จะไปกินหญ้า หิวหญ้ามากหิวหญ้ามากมาก ไปไหนละ
ขอบคุณหน่อยนะ แต่ถ้าคนเก่งนะ
กินหญ้าพี่เกียวเลย
สงสัยคิดถึงพ่ออยู่นะครับ หิว กำลังหิวเลย ไปเกือบทั้งวันนะครับผม <laughs> ก็ เกือบ30 กิโลนะครับเพราะว่าเราขี่อ้อมนะ ขี่อ้อมนะครับผม
30 จะได้40 50คน
เกือบ40 กิโลนะครับผม ขี่อ้อมนะครับขี่อ้อมนะครับ กูไกลมากเลยครับ
แบ่งไม่ให้พี่ ก้อนทองด้วย
เดี๋ยวก็จะแบ่งไปให้พี่ก้อนทองด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่เจจะพาไปชมนะครับ พี่ก้อนทองก็ถ่ายท้องครับผม
อาทิตย์เดียว2 ครั้งแล้ว2 รอบ
อาทิตย์เดียว2 รอบนะครับ
หนูอยากกินกล้วยเพราะหนู
วน
คิดถึงพ่อไม่กล้าไปไหนเลยโอ้ยพ่อไปไหนมาวันนี้ พ่อไปไหนมาวันนี้ไม่เห็นหน้าเลย ไปไหนมาพ่อนี่ พ่อไปเอาหญ้าให้หนูดิดิ
ขอบคุณ FC ยังขอบคุณยัง
ขอบคุณก้า
ขอบคุณ FC หน่อยแล้ว
ขอบคุณ ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ขอให้ FC ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
ขอบคุณมากๆนะครับ
ร่ำรวยเงินทองทุกท่านนะครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครูสิงห์ด้วย
ขอบคุณครูสิงห์ด้วยนะครับ
ที่เป็นสะพานบุญให้นะครับ
ที่เป็นสะพานบุญให้น้องทรายทองนะครับ แล้วก็ขอบคุณแม่ๆนะครับ ทุกท่านเลยครับผม ขอบคุณ คุณพี่แหม่มนะครับ อะไรเนาะวัยรุ่นนี่ วัยรุ่นมาเห่าอะไรเนาะวัยรุ่นนี้ เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนเยอะ เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะแต่ทองเพื่อนเยอะ
หาพ่อไม่ได้อะไรวันนี้
<laughs>
คิดถึงคิดถึง
คิดถึงแรงคิดถึงแรง
คิดถึงคิดถึงมานี่ก็ตามไหมนี่
เอ้ยตา
มานี่ก็ตามไปโอ้คิดถึง คิดถึงโอ
กอดก่อนนะพ่อกอดนะ
้ กอดหน่อยคิดถึง เด็กขาดความอดอุ่นไม่มีพ่อเหมือนเขาดิ
เด็กน้อยขาดความอบอุ่น
อืม อืม
เอาไปกินไปไปกินไป
อืม
คิดถึงพ่อก็คิดถึงครับ หิวก็หิว
แม่กล้วยมาให้
อะไร
แม่ป้อนกล้วยด้วย
มาซ้อมพี่เจือทำไม
แม่ป้อนกล้วยหน่อย กล้วย22 หวี
กล้วยกี่หวีคุณพ่อ
22
กล้วย22หวีนะครับผม
อืม
เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆ
อู้
แปลย่าก็มาเหมือนเดิมครับ แต่ย่าก็มาหาคุณพ่อเหมือนเดิม คุณแม่ก็อยากกินกล้วยเหมือนกัน
วิ่งไปแล้ว ดุกดิกดุกดิกไปแล้ว
ขาดกล้วย
อะไร เอ๊ะ เอ๊ะ
ถึงพ่อมาก พ่อไปไหนวันนี้นี่
พ่อหานานเลยพ่อไหนไหนนานจังเลย
ตัวไหนยาวๆแยกออกกล้องใส่
เอาคุณพ่อป้อน
เลย
คุณพ่อป้อน อู้
คุณแม่ก็จะมาป้อนเอาจะให้ใครป้อนแม่นะ
คุณแม่ก็หิว
ป้อนเลยป้อนเลย
สวัสดีค่ะ
แยกออกใส่รถใส่เลย
คุณแม่ขอบคุณ
ก็ขอขอบพระคุณคุณแม่คุณพี่
FC นะคุณแม่
FC นะคะคุณแม่ FC หนูสายทองนะคะ ที่แน่ก็คือคุณพี่แหม่มนะคะ คุ
แล้วก็ FC พี่บัวบานครับ
ณแม่แหม่มของน้องสายทองนะคะ เป็นห่วงเป็นใยหนูมากเลย
ให้หนูหน่อยนี่ให้หนูหน่อยนี่
มอบหญ้าให้หนู 44 มัดนะคะนี่44 มัด
ให้หนูหน่อยนี่คุณแม่
กับกล้วย 8 หวีอ้อยอีกนะคะ นั่นหนูไปไหนหนูนั่น ก็ขอบคุณมากๆนะคะ
คุณพ่อทำอะไรคุณ พ่อนั่งไหมคุณ คุณพ่อทำอะไรไป อู้เอาขี้โพ่เบียดพี่เจียนะ
กลัวลูกสาวผอม คุณแม่ว่ากลัวลูกสาวผอมนะคะ
ต้องบำรุงครับ
ลูกสาวผอมไม่ได้นะคะ
ต้องบำรุงเยอะๆ
ลูกสาวกำลังวัยเจริญเติบโตด้วยกำลังกินเยอะด้วย
แหลมถอยได้แหลม
มาลูกมามามา
คุณแม่ถอยหน่อยลูก
เอ้ยได้กินแล้ว
ถอยหน่อย
ได้กินกล้วยแล้วอุ้ยตกอีก
ถอยถอยหน่อยถอยหน่อย ถอยหน่อย
โอ้ยได้กินกล้วยกับเห็ดตก
นั่งเอาไปใส่ใส่นะ
ถอยหน่อย ถอยเดินหน่อยถอย
เดี๋ยวเอาคุณแม่หิวแห้งที่คนไม่แต่กำลังหิวหิวเลยค่ะนี่
มันจะหิวหิวเลย
ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้คุณแม่ FC ของน้องสายทองทุกท่านขอให้มีแต่ โชคดีดวงดีมีโชคมีลาภนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยจ้า
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อะไร
ว่ากลัวลูกสาวผอมเด้อเดี๋ยวคุณแม่แหม่มหนูว่ากลัวลูกสาวผอมเด้อผอมไม่ได้เด้อ ให้ลูกสาวอิ่มทุกวันนะคะใครไม่อิ่มก็ช่างก็ให้หนูอิ่มนะนี่ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับ
น้าเมย์ไม่ได้ คิดถึงพ่อมากเลย
อู้ตำกิน
หิวก็หิวคิดถึงก็คิดถึงอากล้วยนี่ลูกกินห่างๆก็ได้หรอกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินเปลือกด้วยนะคะสั่งใจเลย
เสียงมันเต้งเลยนะแม่
อร่อยไหมคะ
ครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็
ขอบคุณมากๆค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้
ขอบคุณมากๆค่ะ
น้องทรายทองด้วยนะครับขอบคุณครับผม